อย่างที่เราเกริ่นไว้ในเบรกแรกนะคะ ว่าจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเว็บไซต์ฟิตดีที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะทุกคนออกกำลังกายแล้วแบบว่าหน้าตาร่าเริงแจ่มใสกันมากเลยนะคะวันนี้แอมกับพี่ตาก็แจ่มใสเหมือนกันเพราะว่าอยู่กับสามหนุ่มข้างๆนี้แล้วด้วยค่ะ
ครับผมจะแจ่มใสกว่านี้มากถ้ามีสักสองสาวมาด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสามหนุ่มเนี่ยหุ่นฟิตแล้วก็หน้าตาหล่อเหลาทุกคนนะครับขอต้อนรับคุณภัคพงศ์วิเศษศิลป์หรือว่าคุณโอ๊ตคุณสาธิตธนทักษ์นะครับหรือว่าคุณเป้งแล้วก็คุณวิระเดชพเด็จพลหรือว่าคุณนิวสวัสดีครับ
อืม <chuckles> อืม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะสามคนนี้นี่ใครคือผู้ก่อตั้งฟิตดีครับหรือว่าร่วมๆกัน
ก็ร่วมๆกันครับร่วมๆ
ครับ
คนนี้น่าคุ้นมากเลยนะคะ
กันก่อตั้ง
ฮะ ทำไมครับคุณเป็นดาราเหรอครับ
<chuckles>
ไม่ใช่ครับ
ปกติมาสาธิตอยู่แล้วในรายการของเราการออกกำลังกาย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ครับ
อืม
ถึงว่าโอ้ที่คนใกล้ตัวเรามากเลยนะเนี่ย
<chuckles>
ก็
อ่ะ อืมงั้นถามก่อนเลย
ถามนิดนึงฟิตดีฟิตดี
มายังไงคะฟิตดีเนี่ย
ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากความฝันตอนสมัยเรียนอยู่ครับพอดีเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับสุขภาพและการออกกำลังกาย ก็มีพอดีตอนสมัยเรียนเนี่ยเราก็ลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันก็เจอข้อมูลที่หลากหลาย แล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนคืออันที่ถูกต้องอันไหนคืออันที่
ครับ
อืม
จริง แล้วเราเรียนทางด้านนี้เนี่ยก็เลยมีความฝันที่อยากจะทำที่เป็นเว็บที่ศูนย์รวมของเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกาย โดยมีความถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับ ก็เลย
อืม
อืม
จึงก่อตั้งขึ้นมา เพราะว่าถ้าออกกำลังกายเนี่ยเราออกผิดผลที่ได้ก็อาจจะเป็นผลเสียได้
ค่ะ อืม
ครับนานได้ยังเอ่ยสร้างเว็บไซต์
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฟิตดี ดอทคอม
ก็ประมาณปีกว่าๆครับตอน
ขึ้นมา
ค่ะ
นี้
ครับ
แล้วรวมตัวกับเพื่อนๆที่รู้จักกันเนี่ยเหรอคะ
สร้างมา
แล้วก็ก่อตั้งขึ้นมา
อ่าก็เป็นเพื่อนๆและรุ่นพี่ครับรวมตัวกันมา
อื
เพราะว่าแต่ละ
ม
อืม
คนก็จะมีความถนัดคนละทางคนละสาขาอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
ในเว็บไซต์นี่นอกจากเรื่องออกกำลังกายแล้วมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกไหมฮะ
ก็จะมีเรื่องออกออกกำลังกายครับ มีเรื่องของการรับประทานอาหาร แล้วก็มีพวกบทความความรู้ต่างๆด้วยครับผม
ครับ ไม่มีวิธีจีบสงจีบสาวอะไรไม่เกี่ยว
อ่ะไม่มี <laughs> ไม่มี
แต่
ไม่เกี่ยว
ไม่มี
เชื่อได้แน่นอนนะพี่ตาเพราะเขาเป็นนักกีฬาเมื่อกี้มีอีกหนึ่งท่านปั่นจักรยานมา
เออ จริงเหรอฮะ
เจอกันแล้วหนูก็แบบ
ใช่ครับผมปั่นจักรยาน
ไหวไหมเนี่ยอากาศร้อนมาก
คุณนิวบ้านอยู่ไหนฮะปั่นจักรยานมา
เอ่อผมปั่นในชีวิตประจำวันครับไป
ครับ
อืม
จุฬาไปนู่นไปนี่ไปสาทรไปอะไรก็ใช้จักรยานหมดครับ
อืม อืมโหนี่คือตัวอย่างของจริง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าคนในกรุงเทพหันมาใช้จักรยานกันได้มากกว่านี้รถจะติดน้อยลงเยอะเลย
เริ่มที่พี่ตะก่อนเลย
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะ
โอเคครับ
ผมก็อยากเหมือนกันแต่เดี๋ยวกลัวมาทำงานไม่ทัน
<laughs>
ครับอ่ะแล้วนิดนึงในเว็บไซต์
ค่ะ
ก็จะมีการอัปเดตทุกวันเป็นคลิปการออกกำลังกายอย่างนี้เหรอครับ
ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆครับ เป็นเรื่องท่าออกกำลังกาย
ค่ะ
เรื่องโปรแกรมออกกำลังกาย แต่ว่าก็จะมีบทความความรู้เนี่ยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ มีให้ความรู้
ครับ
อืม
ทุกวัน มีในเรื่องของการกระตุ้น
ค่ะ
เพราะเรื่องของกายบางทีแค่มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีแรงจูงใจ มีอะไรมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีการส่งเสริมด้วย
อ๋อนี่ก็จะมี ท่าให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วฟิตดีนี่ต่างจากเว็บไซต์อื่นๆอย่างไรบ้าง เพราะว่าเห็นมีหลายเว็บไซต์มากตอนนี้
เออใช่ แบบเนี้ย
ก็ผมจริงๆคือฟิตดีเนี่ยรวบรวมความรู้
ค่ะ
ครับ
ไว้ค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็หาง่ายก็คือเป็นสารบัญคือถ้าถ้าดูรูปภาพเนี่ยหรือว่าดูสไตล์เนี่ยจะค่อนข้างทันสมัยกว่าที่เป็น
อืม
อืด
หน่วยงานรัฐทำ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือจริงๆ
อืม
ฮะ
จริงๆนี่ก็คือ
ครับ
เรื่องโฆษณาครับ
ครับ
ค่ะ
ฟิตดีเลือกโฆษณามาก ฉะนั้น
อืม
อ๋อ
ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำกวมหรือว่า
ที่ไม่ฟิต <chuckles> ที่แบบใช้
ที่ที่
ที่ชวน
อ่า
แล้วร่างกายไม่แข็งแรง
เชื่อ
อะไรอย่างงี้ไม่เอา
ใช่ฮะชวนเชื่อเนี่ยก็จะจะไม่รับเลย
ค่ะ
ครับ
โอ
ครับผมฉะนั้น้ถ้าทุกอย่างที่อยู่ในฟิตดีเนี่ยคือเชื่อถือได้
ฮะ
แล้วก็ใช้คำว่าส่วนมากจะมีบทความเกี่ยวกับว่า ให้ความรู้ผู้บริโภคไม่ไม่ให้ถูกหลอกลวงก็จะเยอะ
อืม ก็คือบางทีไปแปลบทความจากต่างประเทศ
ครับ
อะไรแบบนี้ ทั้งสามคนนี่นอกเหนือจากเป็นผู้สาธิตในการออกกำลังกายนี่แปลบทความหรือว่าเอาเรื่องราวอะไรมาด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ หรือว่ามีคนดูแลเว็บไซต์คนอื่นด้วย
แบบ
เออจริงๆทำกันเองอย่าง
แบบเราทำกันเอง
อืม
ผมเขียนบทความก็จะมีเป็นหนังสือของตัวเองด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
อืมโอ้
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เห็นใน
ดี
วี ที อาร์ ตอน ตอนก่อนเข้าเบรกเนี้ยค่ะ ที่มีไปออกกำลังกายนอกสถานที่กันด้วยเหรอคะ คือนัดกันไปหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย?
ครับ เออครับอันนั้นเราทำเป็นเหมือนกับออกกำลังกายเออเป็น small group training ครับ
ค่ะ อืม
เออแต่ว่าเราใช้ชื่อว่า playground ครับ
ครับ
มาเอาคนมาแบบวิ่งเล่นกัน
ค่ะ
กลับมาเป็นเหมือนวัยเด็ก
อืม
อา
ที่แบบว่า
ครับ
วิ่งเล่นกระโดดวิดพื้นลุกนั่งอะไรกันเงี้ยครับเออแบบว่าแทนที่จะต้องสร้างข้อแม้ว่าตัวเองจะต้องเข้าจิมเท่านั้นถึงจะออกกำลัง
ฮะ
อืม
กายได้เราก็เป็นแบบอยู่ที่ไหนก็ได้ใช้น้ำหนักตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออจริงๆเป็นไอเดียที่ดีนะ
อืมนี่ไง ๆ
ครับ
นี่นี่ท่าอะไรครับท่าปูไต่เหรอครับ
เหมือน
อ่าเป็นเหมือน squat ครับแล้วก็ walk
อันนี้เพราะ
อ๋อ
ไปด้านข้างอ่านี่ก็เป็น
ฉะนั้นข้ออ้างในการที่จะบอกว่าไม่มีสถานที่
high knee ใช่
ไม่มีเครื่อง
ใช่
ใช่ก็ตัดออกไป
มือเนี่ย ตัดออกไปเลย
บางทีมันมีผู้คนมีเพื่อนเนี่ยมันให้กำลังใจกันและกันมัน motivate กัน
อ่าได้
ใช่ออกกำลังกาย
และกันเนอะ
อืม
เป็นกลุ่มมันยิ่งทำให้สนุกมากขึ้นด้วย
ครับ ใช่ งั้นถามเลยดีกว่าเทรนด์ตอนนี้คนกำลังคิดออกกำลังกาย บ้าออกกำลังกายกันมาก ตอนนี้เขานิยมออกกำลังกายประเภทไหนแบบไหนมากที่สุดครับ
เอ่อตอนนี้ออกกำลังกายถ้าเป็นเทรนด์นะครับเป็นเทรนด์ของปีนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า functional training ครับ
ค่ะ
คือใช้อุปกรณ์แบบน้อยๆแล้วก็เน้นการเคลื่อนไหวแบบ
อืม เป็นบอดีเวต อะไรอย่างงี้เปล่าคะ?
มากๆอ่าแบบว่าอาจจะใช้
ด้วย
body weight ด้วยอาจจะใช้เป็นเหมือนแบบเอ่อ kettlebell dumbbell ลูกเล็กๆแล้วก็
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช้การเคลื่อนไหวที่
คล่องตัว
แบบหลากหลายต่อเนื่องมาก
ครับ
ค่ะ
ขึ้นกว่าการที่จะแค่ bench press
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสาธิตตรงนี้มันก็จะไม่
ชุ
ได้เหรอ
พอแต่เราแบบ
มาโชว์อะไรสัก
ได
ง่ายๆ
นิดนิดนิดหน่
้ๆๆนิด
เราจะ
อยหน่อยอ่ะนิดหน่อยหน่อย
หนึ่งเผื่อบางคนแบบคิดท่าไม่ออก
เราจะ
อยู่บ้านออก
อ่ะ
แบบว่า
กำลังกายง่าย
อยู่
ๆ
ง่ายๆเราอาจจะ
สวนหลัง
อะไรเงี้ย
เริ่มจาก
บ้านครับ
อา
เริ่มจากแค่ลุกนั่งเดี๋ยวเราทำพร้อมกันก็ได้สามคนนะ
เออ
หาเพื่อนใหญ่
เฮ้ยบอยแบน
โอเค
เลย
ด์ทำเป็นบอย
โอเคได้
มาๆ
แบนด์สามคนเลย
สามคนโอเคเริ่มต้นจาก
อาเดี๋ยวขึ้นหน้านิดหนึ่งนะคะ
ฮะ
อา จะได้เห็นชัด
แบบว่าเริ่มต้นจากเอ่อการทำ squat ละกัน
ๆค่ะ
ครับ
ครับ
คือ
ยังไม่มีไม้กับลูก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ตีสควอชสควอชคือ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนั้นกีฬา
อยู่นี่เออ
แบบสมัยนี้สมัยนี้อาจจะ
มุก ค่ะ
ทำที่บ้านเงี้ยเราอาจจะเป็นใช้เป็นกำหนดจำนวนครั้งหรืออาจจะเป็นแบบกำหนดเป็นเวลาก็ได้ทำสิบวิยี่สิบวิเราพักแล้ว
อา ค่ะ อืม
ครับ
ก็ทำต่อก็ได้โอเค
อา
ครับ
เดี๋ยวเริ่มจากทางง่ายๆทำเป็น
ครับ
ค่ะ
squat ครับยืนขากว้างเท่าช่วงหัวไหล่ครับแล้วก็
ฮะ
โอ๊ย ชุดหนูไม่
ไปเท้าเปิดกว้างไปด้านข้างเล็กน้อยครับแล้วก็ค่อยๆย่อลงครับ
อ๋อ
ย่อลง
ต้องมีเสียต้องมีเสียงด้วยไหมฮะ
อ่า อ่าไม่ต้องครับ
โอเคเสียงผมมาแล้ว
ขา แล้วก็ยืนขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
แค่นี้ครับลงสัก สองถึงสาม วิครั้งหนึ่งวิแล้วก็ขึ้นอีก
ฮะ
สองถึงสาม
อืม
วิแค่นี้ง่ายๆเกิดทำเอามือไปด้านหน้าก็จะ
อืม
ทรงตัว
ช่วยทำให้ทรงตัวได้ดีขึ้น
อันนี้คืออายุมากก็ทำได้ถูกไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นเป็น
คือจริงๆมันเป็นท่ากายภาพเลยฮะคือสำหรับผู้ป่วยเข่าเสื่อมฉะนั้นถ้าเรายังไม่เป็นเราทำมันก็จะเป็นการป้องกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวัยรุ่นบางคนชอบบอกว่าท่าพวกเนี้ยไม่เหนื่อย ให้ลองทำดูนะ
ฮะ ครับ
มัน
อ่า
อ่า
เหนื่อยนะ
อ่ามีท่า
ครับผม
ใช่ไหมคะท่าอื่น
อื่นไหมมีนี่นี่นี่คือสควอชธรรมดา
ใช่
มีท่า
ครับผม
หรืออาจจะหรือหรืออาจจะเป็นเหมือนแบบทำ
อื่นไหมเอ่ย
leg lunge ที่เป็นขาเดียวก็จะแบบยากมากขึ้น
อ่า
ค่ะ
มีการทำ balance ย่อลงครับหัวเข่าตรงไปชี้ไปด้านหน้าห้ามเลยปลายเท้าครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขึ้นหรือจะสลับข้างอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ทำต่อเนื่องครับ
ประมาณกี่ทีเอ่ย
ทำต่อเนื่องสักแบบสิบครั้งก็ได้แล้วค่อย
ต้องทำ
พักก่อนนี่ครับ
กี่เซตดีอะคะ ต่อท่า
ทำสักสองถึงสามเซตก็ได้ครับ
ครับ
คือปก
หรือจะ
ปกติคนก็จะเข้าใจว่าต้องเข้าฟิตเนสถึงจะ
ทำได้
ทำได้แต่คือหลายคนไม่รู้ว่าท่าพวกนี้เนี่ยทำแล้วได้ผลดีกว่า
กายได้
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราทำเนี่ยช่วงลำตัวเราก็เกร็งมันจะได้กล้ามเนื้อส่วนอื่นไปด้วยแต่ถ้าไปเข้าที่ฟิตเนสเนี่ยมันจะไปเน้นกล้ามเนื้อนั้นๆอาจจะเหมาะกับ
อืม
อืม
นักกีฬาหรือนักเพาะกาย
อันนี้คือเขาฮิตทำกันแบบนี้
ใช่ครับ
ช่วงนี้เขาฮิตกันอยู่
เออเป็นใช่สมัย
มีมีอีกสักท่าไหมคะเผื่อแบบสามท่าสามเซตใครอยู่บ้าน
เออ ขอท่ายากๆหน่อยอันนี้มันง่ายเอาท่ายาก
อ่าแบบ
โอเค
แบบท่ายากๆก็
ๆครับ
ท่านี้จะเป็นท่าเหนื่อยมากนะครับเอ่อชื่อว่า
ครับ
burpee นะครับก็เอออันดับ
เบอร์พี่เบอร์ของพี่
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเอาเบอร์น้องไว้ก่อนครับอาจจะเป็นแบบนี้ครับคือเอามือวาง
ครับ
นะครับแล้วก็ดีดขาไปด้านหลังครับ
โอ้อันนี้เหนื่อยแล้วล่ะ
แล้วก็ขึ้น
อ่าอันนี้อาจจะคุ้นๆถ้า
กระโดด
เออ
เป็นนักศึกษาวิชาทหารจะเรียกว่าท่าพุ่งหลัง
ใช่
อ่า
ใช่ฮะพุ่งหลังยี่สิบปฏิบัติเอ้า
หรือถ้า
อ่า
ทำ
อ่า
ถูกต้อง
เอออย่างนี้
นะครับหรือเป็น
ครับผม
อย่างนี้ขึ้นหรือถ้าเกิดกลัวว่า
ครับ ฮะ
มันง่ายไปก็ให้เอาหน้าอกไปแตะพื้นด้วยก็เป็นเหมือนแบบลง
ก็คือยากหนักเลยเหมือนวิดพื้นไปด้วย
ขึ้นใช่
แต่คือถ้าเป็นคนเพิ่งเริ่มอาจจะแนะนำว่าให้ทำ
ใช่ครับ
ทีละขาก่อน
ทีละขา
อ่า
อ่าทีละขา
ทีละขาก่อนค่ะ คนเพิ่งเริ่ม
อ่าสุดยอด พี่เขาดูฟิตดูฟิต
เออ
<laughs> ก็นี่ไงฟิตดีใช่ไหมเออ
ผมจะไปสมัครอยู่ฟิตดีแล้วเนี่ยตกงานนี้เนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าใครนี่สนใจก็คือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้เลย ต้องมีสมัครสมาชิกอะไรป่ะคะ
ใช่
อ่าต้องต้องมีสมัครสมาชิกครับแต่ว่าสามารถสมัครได้ฟรีเลยเพราะว่าสมัคร
อืม
อืม
แล้วเราจะได้เผื่อมีข่าวสารอัปเดตก็จะได้รับด้วยครับ
โอ้ยอย่างนี้แล้วอย่างนี้เว็บไซต์หรือว่าคนที่ดูแลฟิตดีจะได้อะไรครับก็ต้องได้จากสปอนเซอร์เท่านั้น
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าเราเลือกสปอนเซอร์
ได้สุขภาพไง
ครับ
แต่คือตอนนี้เรามีกิจกรรม
อ่า
แต่ตอน
อ่า
อ๋อ
นี้หลักๆเราทำด้วยใจครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือตอนนี้เราเรารับจัดเป็นอีเวนต์ทำให้เอ่อหน่วยงานต่างๆ
ครับใช่
ครับ
แล้วก็อย่างเช่นถ้ามีองค์กรไหนอยากให้
ฮะ
ค่ะ
พนักงานสุขภาพดีอยากให้เราไปจัด
ครับ
playground อยากให้เราไปจัด
อ๋อ
อ๋อ
อบรม
แบบแอโรบิกตอน
เออ
ก็ได้
เช้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็คือคือทุกเรื่องเกี่ยวสุขภาพนี่เราเรา
ก็ได้ครับ
ครับ
รับทำหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่มีองค์กรไหนอยากจะจ้างสามหนุ่มบอยแบนด์นี้ไป
อืม
train ให้กับพนักงานออฟฟิศของคุณในการออกกำลังกายให้ฟิตเพราะจริงๆสุขภาพร่างกายมีผลนะบางคนทำงานอยู่ในออฟฟิศทั้งวันมันเครียด
ค่ะ อ่า
ครับผม
มันนั่งปวดหลังออกกำลังกายบ้าง
ครับ
อืม
รับรองแข็งแรงแน่นอน
ใช่แล้ว
เอานี่เป็นภาพใช่ไหมครับเป็นภาพที่ไป
ใช่ครับ
ครับ
train มา
กิจกรรมที่เคยทำมาต่างๆ
ครับผมมีกิจกรรมไหนที่แบบประทับใจมากที่สุดแล้วกลุ่มคนที่ตอบรับเรามากที่สุดเป็นกลุ่มไหนครับ
อืม
อืมก็หลายกิจกรรมอย่างเช่นล่าสุดจัดกิจกรรมเดินหมื่นเก้า
อืม
ครับผมให้กับทางสส
ครับ
นับกันด้วยเหรอคะเดิน
เอ่อจะ
อ่า
จะ
เป็นเครื่อง
จะมีเครื่อง
มีเครื่องนับ
นับก้าว
หมื่น
เครื่อง
ครับมี
เก้าหมื่น
นับก้าว
เครื่องนับ
เก้านี่ถึงสิบกิโลไหมเกือบ
เครื่องนับ
แปดกิโลครับ
เกือบแปด
มา
อืม
กิโลครับ
ก็ประมาณอนุสาวรีย์ชัยกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยประมาณ
อืม ค่ะ
ครับ
ไกลนะ
อ๋อไกลเหมือนกันนะ
โอ้ไกลไกลนะ
แต่
ซึ่ง
ร้อนด้วย
เดินก็โอเคอยู่
โครงการนั้นปรากฏว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ทำทำได้
ทำได้ ระยะเวลาแปดสัปดาห์
ทำได้และสุขภาพดีขึ้น
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นขอโทษนะเป็นผู้สูงอายุด้วยหรือเปล่าครับ
เอ่อเป็น
เป็นคนทั่วไปครับอายุตั้งแต่
คนทั่วไป
สิบแปดถึงหกสิบ ปี
รับสมัครทางเว็บไซ้ต์เข้ามานะครับก็คือเป็นคนทำงานออฟฟิศส่วนมากแต่กลายเป็นว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ ดี ครับ
ทำได้ครับผม
ฮะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกไหมเอ่ย
มี
มีครับ
มีเรื่อยๆครับ
มีมีจัดเรื่อยๆครับผม
ครับผมที่คิดไว้มีอะไรที่มันแปลกๆไหมที่แบบรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วคนจะต้องอยากทำตามมีบ้างไหมที่คิดคิดไว้
เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองลองติดตามดูได้จะมีอันที่น่าสนใจกว่านี้ขึ้นมา
อ๋อยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลยครับ
ยังไม่เฉลยเดี๋ยวรอ
โอ้โหมีมีมีแทงกักแทงกักด้วยเอออ่ะทางบ้านบอกว่าโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าขอท่าออกกำลังกายที่ยากกว่านั้นอีกสักท่าสองท่าดูอยู่ตอนนี้ทำ
เออ
อ่า
ตามอยู่ทางจอทีวีโทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้
หรือว่าหรือว่าหรือว่าเราทำแบบว่าท่าที่แบบว่า
ๆกำลังเหนื่อย
ทำได้
แบบยืดเหยียดแก้
อ่าออฟฟิศซิน
อ๋อ
แก้การ
โดรม
ถ้าสมมติมี
ออฟฟิศซินโดรม
อ่าเออดีดี
สถานที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นเป็นปัจจัยหลักเวลาไปบรรยายก็จะมีกัน
ครับ
ค่ะ
แต่คือปกติเนี่ยเราเข้าใจว่าเราต้องทำท่าเฉพาะยืดนู่นยืดนี่
ค่ะ
ฮะ
แต่จริงๆคือมันมีงานวิจัยว่าอย่างสมมติถ้าปวดหลังส่วนล่างเนี่ยแนะนำความจริงแค่ไปเดิน
ครับ
เดิน
ช่วยได้
อืม
อ๋อ
แต่คือเดินให้มากขึ้นแต่ถ้าเป็นปวดบ่าคอไหล่ถ้าเราเคยดูโฆษณาเรา
ครับ
ค่ะ
รณรงค์กันอยู่แล้วว่าเราให้แกว่งแขน
ครับ
อ๋อแกว่ง
นี่ง่ายๆ
คือคือหลายคนบอกว่ามันต้องมีท่าเยอะกว่านั้น
แล้วมีท่าที่แบบว่าแบบคุกกี้รันแล้วเล่นไปด้วยไหมเผื่อบางคนเขาติดไง
อ่า แต่ทีนี้
นั่นไงติดเกมไง
อ่า
หนูไม่ติดแต่ปะถามคนเผื่อคนติด
คุกกี้รันก็ นี่ไงทำแบบว่าทำอย่างนี้
ใช่
เออเออ
คุกกี้รัน
ครับเราเดินเราเดินย่ำ
เดิน
ใช่
เท้าได้
ไปด้วยเล่นไปด้วยได้
เดินย่ำขาไป
คือยังไงก็ได้ขอให้แบบ
ใช่
ขยับ
ลองขยับดู
ครับผม
หรือพักคุกกี้รันเอามา
นะ
squat สักสิบครั้ง
อ่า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 
ใช่
รับรองมันตายตั้งแต่ย่อแรกแล้ว
แต่คืออย่างการ การออกกำลังกายมันจะมีรายละเอียดอย่างเช่นเวลาเราแกว่งแขนบางคนเราเราไม่ได้มีตอนโฆษณาเขาไม่ได้มีเวลาบอกมากนัก
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเวลาเราทำเนี่ยเราควรจะแกว่งแล้วถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยไหล่
ให้กล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
อ่าสะบักบีบเข้าหากันฉะนั้นมันจะทำให้เลือดลมเดินดี
ใช่ต้องบีบสะบัก
อืม
อืม
ครับผมแต่คือบางทีเวลาสื่อสารออกไปมันไม่สามารถทำได้
อ๋อ
ครับ
แต่คือถ้าเวลาเราสอนออกกำลังกายเราจะมีสามารถบอกจุด
อ่าอ่าอ่า
เทคนิค
ก็คือวิธีที่ถูกนั่นเอง
เทคนิคได้ ครับผม
วิธีที่ได้ผล
แล้วก็ได้ผลประโยชน์มากที่สุด
อย่างสามคนที่สามารถเรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ได้ไหมสามเป็นสามารถเป็น personal trainer ให้กับคนที่อยากออกกำลังกายได้ไหม
อ๋อได้อยู่แล้วคือจบกันมาทุกคน
จบทางด้าน
อ๋อ
ก็สามารถเป็น
นี้เลย
ทางสายนี้
อ่าทาง
จบ
จบมาทางสาย
สายนี้
วิทยาศาสตร์การ
นี้อยู่แล้ว
ครับผม
กีฬาทั้ง
ใช่
ครับ
สามคนเพราะฉะนั้นเชื่อใจได้
ครับ
ฮะ
ว่าถูกต้อง
ได้ครับ
ครับผม
โอ้นี่น่าจะขึ้นเบอร์แต่ละคนให้เลยนะผมว่า
แน่นอน
<laughs>
ผมว่าทีมงานเออ
กดหนึ่งปรึกษาคนนี้เลยคะ
เอ อ
ปกติไม่ค่อยได้ train กันแหละอ่า
อยากจ้างไป train ที่บ้านอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับผมก็จะมีแนะนำรุ่นน้องหรือลูก
ครับ
นะไปเทรนใช่
ศิษย์ให้กันได้ครับผม
ครับผม
อืม
คือตอนนี้ไม่รับ train ส่วนตัว
ก็
มีบ้างแต่ว่า
นานๆที
เว้นแต่ว่าสาวสวยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่อนข้างไม่สะดวก
สาวสวยนี่ว่างเลย
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้เชิญชวนนิดนึงคนที่แบบว่าอาจจะอยากออกกำลังกายแต่ยังเริ่มต้นไม่ถูกทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ยังแบบไม่มีความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยก็อย่างแรกก็ผมอยากให้ในเรื่องของเราควรจะหาความรู้เล็กน้อยหรือว่าแบบมีข้อมูลนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
แต่ละท่าที่เราทำหรือว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงข้อควรระวังยังไงบ้างเพราะว่าถ้าออกกำลังกายผิดวิธีเนี่ยกลัวว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันจะไม่ได้รับ
ค่ะ
คือ
อืม
ครับ
แทนที่จะได้สุขภาพเสียสุขภาพ
กลายเป็นเสียสุขภาพอีก
ฮะ
ครับผม
แล้วก็ต้องเสียเงินกับการรักษาใช่
แบบแล้วก็จะกลัวด้วย
อ่าครับผม
แล้วเมื่อเราเจ็บเราก็จะไม่อยากจะทำเพราะฉะนั้นถ้าเรามี
ครับ
อืม
ความรู้เบื้องต้นพอที่จะเริ่มออกกำลังกายได้แล้วก็หาข้อมูลเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันสามารถหาได้แต่ว่าแนะนำว่าก็ต้องดูแหล่งที่ น่าเชื่อถือนิดนึงเพราะว่า
ฟิตดีนี่แหละ
เฟซดีเฟซบุ๊กเฟซดี
อ่าฟิตดีนี่ก็จะดี
<laughs> อ่าครับผม
อ่าเพราะว่าข้อมูลอยู่นี้มันหลากหลายใครเขียนก็ได้
ครับ ฮะ
อ่าก็เลยอยากให้
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ฟิต
ขีดดีดอท
ดี ดอทคอม
คอม
แล้วก็มีเฟซบุ๊ก
สะกดตรงตัวเลย
ด้วยใช่ไหม
ใช่เฟซ
มีเฟซบุ๊ก
คะ
ใช่ครับ
ด้วยครับ
ครับ
อืม
ก็สามารถเข้าไปติดตามหาข้อมูลเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยอยากให้คิดว่ามันเป็นเหมือนการกินข้าว ควร
อืม
อืม
ต้องทำ
จะทำสม่ำเสมอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะช่วงที่จะลดน้ำหนักอะไร
ครับผม
อืม
เป็นต้นครับ
โอ้พูดอย่างนี้โดนอ่ะ หลายคนอ่ะพออ้วนทีก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเออเออมีคุณผู้ฟังไม่ใช่คุณผู้ชมถามอีกแล้วว่าใช่
เอส เอ็มเอส มาถาม
อะไรนะยกดัมเบล
ยกดัมเบลแล้วแบบปรากฏว่า
หัวไหล่ไม่เท่ากัน
ออกมาหัวไหล่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยทำยังไงคะ
เออ
คืออันนี้ปกติเลย
โหนะ ครับ
ก็คือ
เราไม่เท่าอยู่แล้วป่ะคะใช่ไหม
เออมันมันเป็นปัจจัยก็คืออย่างปกติทุกคนจะมีข้างถนัด
ค่ะ
ครับ
ยิ่งสมมติผมคิดว่าคนที่เป็นเนี่ยน่าจะเป็นทำงานคอมพิวเตอร์
ครับ
อืม
ช่วงนี้ผมเรียนเรียนด้วยทำงานด้วยก็จะจะเป็นหนัก
ค่ะ
ครับ
ทำงานมาเป็นสิบชั่วโมงฉะนั้นปกติก็จะเป็นฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยควรจะนอกจากว่าพอเราใช้น้ำหนักให้มันเท่ากันแล้วเนี่ยต้องไปดูว่าท่าที่เราทำเนี่ยถูกหรือเปล่าหรือว่าบางทีคุณอาจจะมีปัญหาจากกล้ามเนื้อ
อืม
อ่า
มัดอื่นตึง
มันเป็น
ครับ
อืม
ก็ต้องไปไปแก้ไขที่กล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยอันนี้อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ค่ะ
คือบางทีเราออกกำลังกายเองเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกไม่
ใช่ครับ
อ่าใช่
ถูกถ้ามีผู้เชี่ยวชาญจะบอกแล้วผมปวดตรงนี้
อ่าจริงๆมันอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อ
จากตรงนี้
ข้างหลัง
มัดอื่น
กล้ามเนื้อส่วนอื่นที่ทำให้เราปวดตรงนี้อ๋อครับผม
ที่มันตึงใช่ครับผม
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามคนมากๆเลยจากฟิตดีเนี่ยที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณนะค
อ่ะ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีค่
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
คราวหน้าเชิญมาใหม่ขอท่า
ะ อ่า
ครับ
ยากกว่านี้นะ
อ้าวได้ครับ
โอเคได้อะ
ได้
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะคราวหน้าอาจจะได้พบกับท่ายากกว่านี้ถ้าสามหนุ่มนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการสโมสรสุขภาพก่อนก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด แบบเต็มตัวเช้านี้นะครับต้องบอกแอมนิดนึงว่าเราในฐานะพิธีกรเองเวลาเชิญแขกรับเชิญมาแบบนี้มันก็ได้แรงบันดาลใจนะ
ค่ะ อืม ใช่
พอเราเห็นแบบชายหนุ่มสามคนเฮ้ยบึกกว่าเราฟิตกว่าเรา
คือบางทีขี้เกียจมาหลายวันไงพอแบบเฮ้ยวันนี้ต้องไปละ
ใช่ ใช่แบบเมื่อกี้เห็นชายหนุ่มบึกบึกสามคนเขาฟิตมาก
วันนี้ไม่ไปไม่ได้ ค่ะ
คือเย็นนี้ไม่ฟิตเนสไม่ได้มันกดดัน
อืมค่ะ
มันดูถูกความเป็นชายของพี่
<laughs> เพราะฉะนั้นเย็นนี้นะคะใครจะไปฟิตเนสเจอพี่ตาได้
ครับเฮ้ยจะมาเจอได้ไงคนละที่กัน
อ่าเผื่อเขาตามมาที่นี่
ได้ครับ
อ่านะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์สวยๆในรายการจาก Home Pro ด้วยค่ะ
ครับและพรุ่งนี้อย่าพลาดเพื่อต้อนรับการก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด แบบเต็มตัวรายการของเราอยู่มา
ค่ะ
แปด ปีแล้ว
ใช่
นะครับเราจะมีช่วงพิเศษที่ชื่อว่าสุขเสวนา
อืม
ซึ่งหลังจากนี้ทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับรายการของเรามากขึ้น
มาที่รายการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยเสวนาในหัวข้อต่างๆที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเทรนด์ฮิตเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างเช่นตอนนี้โลกนี้เนี่ยกำลังเป็นที่ระวังหรือว่าหลายคนเป็นห่วงมากเช่นพรุ่งนี้ครั้งแรกเราจะคุยกันเรื่องของการล้างพิษในตับ
อืม ใช่ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน
ครับ
อะไรที่ถูกวิธีที่ถูกคืออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ทราบใช่ค่ะ
อ่า ดีท็อกซ์ยังไง ทำยังไงต้องตับสำคัญขนาดไหนเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยในสตูดิโอแห่งนี้รวมถึงอาจจะมีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเพราะฉะนั้นติดตามรายการให้ดีฝากคำถามเข้ามาได้นะครับทาง
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็อย่าลืม slash รายการสโมสรสุขภาพด้วย
ใช่แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันวันนี้แอมกับพี่ตาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ